สวัสดีครับจากโกดังจักรยานโกไบค์จักรยานราคาน่าถีบนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาน้องๆหนูๆนะครับหรือผู้ปกครองไปดูรถ จักรยานเด็ก นะครับตั้งแต่เด็กเล็กๆเลยจนถึงเด็กโตนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับ จักรยานเด็กเราก็จะอยู่ ทางด้านหน้านะครับ ทางด้านหน้าเดี๋ยวเรามาชมกัน นะครับรถเด็กนะครับรถเริ่มต้นอย่างเงี้ย นะครับรถราคาประหยัดนะครับเดี๋ยวเราเจาะให้ดูเป็นรายตัวเลย นะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูก่อนนะครับรถเด็กๆเลยเด็กเริ่มต้นเลยนะครับพวกเด็กเริ่มต้นกันเล็กๆเนี่ยนี่นะครับ อันนี้ล้อใส่เลย
ล้อสิบสองนิ้ว
ไอ้ล้อสิบสองนิ้วคันประมาณพันห้าพันหกประมาณนี้ครับ พวกมีพวกลาย Angry Bird นะครับคือปกติร้านเราจะขายพวกรถ speed gear speed gear ก็คือรถอย่างข้างในนะครับ ผมรถเสือหมอบเสือภูเขาเนี่ยแต่บางทีแบบ ก็มีคุณพ่อคุณแม่พาน้องๆมานะครับเนี่ยครับพวกรถล้อสิบสองอะไรประมาณนี้นะครับก็มีนะแต่เราเก็บไว้ข้างใน นะครับ เราก็ไม่ได้ขายเยอะหรอกแบบนี้นะครับแต่ก็ ไม่ได้เอากำไรมากก็มีคอยบริการนะครับล้อสิบสองนะครับล้อสิบสี่ขึ้นไป
ล้อสิบหก
นะครับสิบหกเนี่ยนี่นะครับไล่ไปเลย นะครับ เนี่ยล้อสิบหกแบบมีล้อประคองนะครับตรงเนี้ย นะครับอันละพันแปดนะครับ ขึ้นมาหน่อยเป็นพวก ร้อยยี่สิบนะครับร้อยยี่สิบ นะครับของทีเอ็กเขาก็ทำรถเด็กนะ ทีเอ็กทำรถเด็กนะเนี่ยมีโช้คอัพด้วยนะครับร้อยยี่สิบ เจ็ด speed เกียร์ Shimano Tourney ด้วย นะครับ มีโช้คอัพนะครับลงต่ำๆครับมาใกล้ๆมีโช้คอัพนะครับ ทีม X Junior คันนี้เท่าไหร่เอ่ย
สามพัน
สามพันประมาณ สามพัน นะครับเดี๋ยวไปดูรถที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ เดี๋ยวตามผมมา อ่าอย่างข้างในนะครับร้อยยี่สิบนิ้วนะครับ รถร้อยยี่สิบนิ้ว นะครับ บี เอ็ม เอ็กซ์ อ่ะคันนี้ก่อนก็ได้คันนี้ขายดี นะครับ ของเมโดนะครับเมโด ครับเอากล้องต่ำลงนิดนึงอ่า เห็นไหมครับ ยี่สิบนิ้วราคาประหยัด นะครับ มีครบเลยนะครับดีเมโดนะยี่สิบนิ้วเนี่ย ยี่สิบนิ้วน้องๆอายุประมาณสัก หกเจ็ดขวบขึ้นไปนะครับ หกเจ็ดขวบขึ้นไปจนถึงสัก สิบขวบเนี้ยก็ขี่ได้ นะครับอันนี้ก็ไทเกอร์นะครับคันนี้ มีนี่มีมีนี่ด้วย เหยียบข้างหน้านะครับผมเล่นท่า ข้างหลังมีไหมเอาข้างหลังไม่มีนะครับเหยียบข้างหน้าได้เล่นท่านะครับ คอหมุนได้ เห็นไหมหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา นะครับ อันต่อมาเป็น Maximus นะครับคันนี้ถูกลงไปหน่อยนะครับ คอ คอโรเตอร์เลย ก็เป็นคอโรเตอร์ครับ คอโรเตอร์นะ นะครับ อันต่อมาเป็น Candy Candy นี่ก็ครบนะ นะครับมีข้างหลังด้วยนะครับมีข้างหน้าด้วยนะครับคอเป็นโรเตอร์ นะครับ แล้วเข้ามาเป็น fat bike นะครับ fat bike เด็กหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยอันนี้ผมให้ลูกผมขี่ นะครับถ้าเกิดเวลาน้อยๆนะครับมีเวลาน้อยๆมีเวลาน้อยๆเนี่ยขี่ fat bike เนี่ยมันช่วยให้เด็กเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับออกกำลังกายออกกำลังกายได้ในระยะสั้นๆนะครับ ล้อเนี่ยหน้ามันกว้างมันเกาะถนนได้ดี นะครับอันนี้มีเกียร์ให้ด้วยนะครับอันนี้ผมให้ลูกผมขี่เลยทั้งสองคน นะครับไม่ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้ก็ได้ยี่ห้อไหนก็ได้ซื้อแถวบ้านคุณก็ได้นะครับแล้วมาที่นี่ก็จะมีของ ที เอ็กซ์ นะครับ standard มัน standard มันจะสูงนะครับพวก ที เอ็กซ์ เนี่ย แล้วก็ไล่มาต่อต่อต่อมาเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเสือภูเขาหนึ่งร้อยยี่สิบนิ้ว นะครับมีโช้คอัพ ครับ มีเกียร์นะครับเจ็ด speed นะครับอ่าถ้าเกิดมีพี่น้องกันน้องตัวเล็กน้องก็ง้างนะกดลงไปนะครับ ถ้าเกิดมีพี่ที่ใหญ่กว่าง้างแล้วยกขึ้นมานะครับ คันนี้เนี่ยก็น้องๆประมาณสักเท่าไหร่ดีเจ็ด
เจ็ดขวบ
เจ็ดจนถึงสักเก้าขวบนะครับขี่แบบนี้ นะครับเนี่ยพวกยี่สิบนิ้วนะครับมีชุด ที เอ็กซ์ Junior นะครับ เจ็ด speed นะครับเหมือนกันเลยสเปคจะคล้ายๆกันนะครับ มีโช้คอัพนะครับอันนี้เป็นอันนี้เป็น V brake นะครับ แล้วขยับขึ้นมาเป็น ที เอ็กซ์ Junior สามจุดศูนย์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วคันนี้มีเกียร์นะครับมีโช้คอัพนะครับ ก็ครบนะอันนี้ครบ มีเกียร์เกียร์มัน shifter นะครับอ่าดูเกียร์ shifter shifter คืออะไร shifter นะเอาเวลาวางมือนะวางวางมือลดความเร็วนะครับกดนิ้วโป้งนี้นะ เวลาเร่งความเร็วนะครับใช้นิ้วชี้กด นะครับใช้นิ้วชี้กดนะครับแล้วเบรกอยู่ที่ที่เดียวกันนะครับ ขยับขึ้นมา ขยับขึ้นมาจะเป็น ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ยี่สิบสี่ นิ้ว เต็มคันไหมเอ่ยอ่า ยี่สิบสี่ นิ้วเนี่ย ก็น้องๆประมาณสัก สิบนะ สิบขวบ ไอ้ลูกชายผมคนโต สิบ ขวบเขาขี่เขาขี่ไซส์เนี้ย
ส้นสูงร้อยห้าสิบห้า
ตัวสูงสักร้อยห้าสิบกว่ากว่าร้อยห้าสิบห้าเนี่ยก็ขี่ ไซส์นี้นะครับ หรือผู้ใหญ่ที่ตัวเล็กๆก็ ขี่ขี่ไซส์นี้ก็ได้นะครับ มีโช้คอัพหน้านะครับ เกียร์มี shifter นะครับ เร่งความเร็วตรงนี้ นะครับ ลดความเร็วตรงนี้นิ้วโป้งนะครับ แล้วเบรกอยู่ด้านหน้านี้นะครับ มี bar end ให้นะครับ bar end เนี่ยจริงๆอ่ะเวลาเขาใช้เวลาที่เข้าป่านะครับ ไว้ขี่ไปไปเจอต้นไม้นะต้นไม้อยู่ด้านข้างนี้นะครับเขามันจะช่วยป้องกันมือเรา นะครับ แต่ว่า เราสามารถใช้แขวนของก็ได้แขวนก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะครับเวลาแม่ใช้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวปากซอยนะครับบอกน้องไอ้หนูซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่หน่อยซื้อเสร็จปุ๊บหนูเอาก๋วยเตี๋ยวแขวนได้เลย นะครับ อ่าคันต่อมาเป็น Gen X เหมือนกัน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คันนี้มีอะไรดีขึ้นมาเลย เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่
ตัวนี้จะสูงกว่า
กับหนึ่งสามสี่
ตัวนี้ ตัวนี้
อ่า
ตัวนี้จะสเปคดีกว่า
เอาคล้ายๆกันคล้ายๆกันนะครับ ลักษณะเฟรมก็คล้ายๆกัน นะครับ คล้ายๆกันดิสเบรกนะครับ มีปลดเร็วหน้าหลัง นะครับ ดูคันต่อมาเลย นะครับ คันต่อมา ลิเตอร์ โซดา ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ เฟรมเป็นอลอย นะครับ เฟรมอลอยสีสวยนะคันนี้ทำสองสีดำดำ
อืม
ดำเหลืองนะครับ เกียร์เป็น shifter shifter ก็ใช้นิ้วครับ ทุกอย่างอยู่ในนี้หมด นะครับ ลิเตอร์โซดา เฟรมอลอยนะครับอ๋อตะเกียบทินเอ็กสองคันนะครับเฟรมอลอยทั้งคู่นะครับ คันต่อมา Maximus
อันนี้เป็นเหล็ก
Maximus เอาคันนี้จะราคา ย่อมลงมาหน่อย นะครับ เพราะว่ามันเป็นเฟรมเหล็กครับ Maximus เกียร์เป็น shifter เหมือนกัน นะครับ Maximus เฟรมเหล็ก คือคือ รถของเด็กสังเกตราคามันจะไม่สูงนะครับ เพราะว่าอย่างร้อยยี่สิบสี่น้องๆอายุประมาณสักสิบ สิบเอ็ดเนี่ยนะครับ สูงประมาณสักร้อย ร้อยอะไรนะร้อยสามสิบนะครับร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบบางคนเดี๋ยวโตขึ้นไปก็จะขยับขยับไซส์ครับรถพวกนี้ก็เลยตั้งราคาไว้ไม่สูง นะครับจากเริ่มต้นครับ อ่าแล้วอ่าน้องๆบางคนน้องๆบางคน อยากขี่ทั้งบ้านเลยอยากขี่ทั้งบ้าน อยากขี่ทั้งบ้าน พ่อแม่ลูก นะครับ
อืม
พ่อแม่ลูก เห็นไหมเนี่ย มันทำต่ำไม่ได้ ครับน้องก็ขี่ตัวเล็กก็ขี่ได้นะครับ กลับบ้านพ่ออยากขี่ ชักขึ้นมานะครับ มันปรับสูงได้ นะครับแฮนด์แบบนี้ก็ เอาขึ้นเอาลงได้น้องๆก็ขี่ต่ำๆไปนะครับส่วน คุณพ่อตัวสูงก็ยกขึ้นมานะครับ พอรถพับเนี่ยก็ น้องๆก็ขี่ได้คุณพ่อคุณแม่ก็ขี่ได้เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ แต่อย่างเงี้ยต้องน้องต้องสูงตั้งร้อยสามสิบนะ ถึงจะขี่ได้นะครับถ้ามันร้อยกว่าๆอย่าไปขี่อันตราย นะครับ อ่าคันนี้คันนี้สีสวย มาใหม่ใช่ไหมเนี่ยเพิ่งเคยเห็น ใช่ไหมมาใหม่ใช่ไหม
เออ
โอ้สวยจังคันนี้
สักพักแล้ว
สีสวย วินพิกเซลนะครับเบาะใหญ่หนานุ่มนะครับ มีเกียร์เจ็ด speed หก speed นะครับหก speed หก speed วอมีโช้คหลังด้วยมาใกล้ๆโชว์น้องเขาหน่อยโช้คโช้คหลัง มันยุบได้นะครับมันยุบได้ นี้เท่าไหร่เอ่ย สามพันแปด น่าเล่นถ้าน่าเล่นล้อสิบหกใช่ไหมฮะ
อ๋อสิบหกนิ้ว
ล้อสิบหกนะน้ำหนักไม่เยอะนะครับพับใส่ท้ายรถไปไหนมาไหนได้เลย นะครับ อ่าแล้วก็นี่ครับรถพับ อันนี้ยี่ห้ออะไรเอ่ยคอมนะครับล้อสิบหกนิ้ว อันนี้พับไปแล้วก็เล็กนะครับพับแล้วก็เล็ก นะครับ ส่วนอันนี้คืออันนี้คือเนี่ยยอดนิยม ยอดนิยมทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับ ถ่ายต่ำๆนะ เห็นทั้งคันไหมทั้งคันนะ ไทเกอร์ลอนดอนนะครับไทเกอร์ลอนดอนล้อสิบสองนิ้ว นะครับ น้ำหนักไม่เยอะเลยนะครับพับแล้วมันเล็กเนี่ยพับแล้วมันเหลือแค่นี้ นะครับเหลือแค่นี้นะนะครับมีโช้คหลังด้วย ครับน้องๆตัวเล็กอ่ะสักร้อย ร้อยอะไรนะร้อยสิบนะ ร้อยสิบก็ได้นะ ร้อยสิบจนถึงผู้ใหญ่เนี่ยผู้ใหญ่อ่ะ
น่าถึงกันไหม
อย่างผมนะขี่สบายๆ อ่าแล้วเดี๋ยวเดินเดินชมไปเรื่อยๆนะครับอ่าอันนี้ได้ แอล เอ หมีภูนะครับสีสวยนะครับ แอล เอ หมีภู แล้วก็ มินิ มินิ ซิงเกิลนะครับ มินิซิงเกิล เจ๋งมากเลยนะครับกอริลล่านะครับนี่เฟรมเหล็กนะครับอันนี้เฟรมมาดู ต้องการน้ำหนักเบานะครับ อันนี้ แอล เอ นะครับ แอล เอ Joy สองจุดศูนย์ อันนี้มันดีอย่างเห็นไหมเฟรมเฟรมมันเตี้ยๆเดินก้าวข้ามอะไรง่ายๆนะครับ ก้าวข้ามนี้นะครับ วินนะครับเมโดวินนะครับ ขยับขึ้นไปจะเป็นรถผู้ใหญ่นะ พวกนี้คุณต้องสูงสักร้อยห้าสิบกว่าขึ้นไปเลยนะครับ รถผู้ใหญ่ข้างนอกเลยนะครับ ร้อยห้าสิบกว่าร้อยหกสิบขี่ได้นะครับ มีไหมครับรถเด็ก
ไม่มีแล้วค่ะ
จริงๆก็มีฝั่งนู้นนะเนาะ จริงๆก็มีฝั่งนู้นอ่ะ เห็นไหมครับ มีอยู่ แต่มันเป็น รุ่นเก่านะครับ มีสต็อกมีบ้างไม่มีบ้าง ก็ลองมามาชมดูบางทีของมัน เข้าๆออกๆครับ เดี๋ยวก็เป็นรุ่นใหม่เดี๋ยวเป็นรุ่นเก่านะครับ อันนี้ Angry Bird นะครับ Angry Bird ต้องห่อพลาสติกเอาไว้ นะครับ อันนี้ แอล เอ Bicycle Rush นะครับ สามพัน กว่าบาทนะครับ รถเด็กก็มีหลายแบบนะครับ อันนี้เริ่มเป็นรถผู้ใหญ่แล้วนะครับ สูงสักร้อยห้าสิบ ห้า ร้อยหกสิบขึ้นไปนะครับ รถสามล้อ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมแถมให้ตัวหนึ่ง ตัวนี้รถผู้ใหญ่นะ ราคามันราคาผู้ใหญ่เลย Tin X Flybird นะครับ เกียร์เป็น Carless นะครับ พวก ล้อพวกนี้มันล้อสลิม มันเน้นการทำความเร็วนะครับ Tin X Flybird ราคา โอ้โห ราคาไม่เด็กเลย แปดพัน กว่าบาท แต่ด้วยสเปคมันนะครับ เพราะเกียร์ carless มันเกียร์แบบเกียร์ racing อ่ะนะครับ ตัวนี้ก็จะย่อมลงมาหน่อย Twin X Firebird หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เป็นดิสเบรกนะครับ เกียร์เป็นเกียร์บิดนะครับ เป็นเกียร์บิด อันนี้เป็น shifter นะครับ เร่งความเร็วตรงนี้นะครับ ลดความเร็วตรงนี้นะครับ เบรกตรงนี้นะครับ มีสองข้าง แค่เกียร์นี่ก็หลายพันแล้วครับ นอกนั้น รถผู้ใหญ่ นะครับ โตขึ้นค่อยมาซื้อ นะครับ หรือคุณพ่อพาลูกมาแล้วคุณพ่อ อยากซื้อก็ซื้อไปนะครับ อ่าเด็ก อันนี้อันนี้เด็กโตละวัยรุ่นนะครับ fix gear นะครับ คันนี้นี่เฟรม chromoly นะฮะ chromoly คืออะไรไป search เอา นะครับ ไปไปลอง search เอา ไม่งั้นพูดยาวนะครับ ดีไซน์นี่เป็นดีไซน์ที่แบบเขาส่งขายในญี่ปุ่นนะครับ fix gear นะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีมีความสุข และขอให้ความรักคุ้มครองทุกท่านนะครับ รักฉันถีบฉันบ้างนะที่รัก สวัสดีครับ สวัสดีครับ